ลง สบายดีป่าลุง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องบ่าวลาวพาเพลินเนาะ เปิดภาพมาก็เห็นน้องลุงเนาะป่าลุง ลง ทู ทู ทูดู ทู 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 ทู
โอ้แล้วบ่บังคำ หึ
ขี้
แวะ แวะ สบายดีท่านผู้ชม
เก็บเครื่อง เอาไว้ปลูกเก็บเครื่อง เก็บเครื่องไว้กินไปปลูกเก็บเครื่อง
เก็บเครื่อง ไว้ซื้อเสื้อเฮ็ดมาใส่ลงเบิ่ง เครื่องเน่า ครับเก็บออกแต่หน้าเฮือน
ทู ตู เฮ็ดดีดี ทู ตู
ยังสะต้มยังใส่
ตัดภาพต้มหน่อไม้ ต้มหน่อไม้หน่อไม้ชาวพันธุ์ ให้บักหลายๆนะ ตัดภาพมาที่ครัวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิกินตำกุ้ง
ใบยังวะนี่
ใบแม่งใบอันกินกับลาบหั่นเด้เออ
มักตูมเหรอ
ตำกุ้ง กุ้งสด กระสดอะไรมันยังลอยอยู่ อันนี้ ว่าเฮาบ่ได้กินดอก แล้วเฮาก็บ่ตำอีก พอตำเฮาบ่ได้ซีมมันก็สิบ่ฮู้เลยรสชาติมันสิเป็นแนวใด เคยกิน
หมดสิ้นนะ
ผักเสริม เอามาใส่
เอากุ้งลงเลยแล้ว
ขนาดผู้ตำยังบ่ฮู้จัก
ครับจังหวะ
ก็เอาลงแล้วก็ใส่ข้าวคั่วผัก
อืม
พริก
คิดยากพี่น้องเลย
บ่เอาอันบ่ซื้อมะกอกมานำ
เอาก็เราว่ามีมะกอกได้
มะกอกมีแต่มะกอกดิบ
มะกอกใส่ตามมะหุงมาแล้ว
อืม
มาเราแล้วมะกอกดิบก็ดี
มันยังบ่สุก นี่ คักอันนี้เต้นดองๆอยู่ ข้าวคั่วแป้งนัว มักพริกป่น ใส่ละลายแล้วมันอยากเผ็ดก็
นี่คือกุ้งเต้นนะพี่น้องเลย
ชมชื่อเนี่ยมันก็เต้น เอาบ่วงคนๆดิ อืมกุ้งเต้นอะไร มันบ่เต้นแล้วมันกุ้งตายเลย ตำให้มันหมุนเลยพี่น้อง ของแซ่บขึ้นกับผู้มัก ส่วนว่าเฮานี่ เฮาบ่มักเฮาบ่มักกินดิบ แล้วก็บ่ค่อยบ่คิดอยากอีก ใส่มะกอก ตำกุ้งเต้นใส่กอกใส่มะกอก มะกอกบ้านเฮา
มันกินแต่เฮิงแล้วได้
กินแหกปี
บ่แม่น
ทั้งปี
บ่ได้กินหลายปีแล้วบ่แม่นแต่เฮิงดอก
ส่วนว่า บ่ ส่วนในบ้านในเฮือนเจ้าชุมเจ้านะกินตลอด ตำกุ้ง มักกันอะไร ขั้นตอนสุดท้าย
ทางสิเข้าที่เข้าทางแล้วเด้
มาช่วยชะโลดจะผักเสริมนะมันจังหอมตำซะเลย
โอ้ยหอมเด้
กินแบบว่า
อืม
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
ถ้าอยากก็เฮ็ดกิน
สมผักเสียน ตำกุ้ง ผักเต็มกระโต
ใส่
อีหยัง เอาลงมือ
ถ้าอยากก็ลองเฮ็ดกินเด้อตามกุ้งเด้อ
กระปุ่นชาวว่าจะกินกระปุ่น กับซา
หาหยังบาดนี้
อีหยัง แม่นหยัง เอาเลย
หึ มันคือเอาอะไร เอาพี่สั่งมันมีมันมีอยู่มันก็ดี
มึงมึงมึง มึง ลูกชายก็โซ่โซ่พี่น้อง ตาย
อืม
ใช่ปะ อ่ะ อยากจะแทงอีกเด้ ตัวว่าขาแพ้ของหันเลย
อันนั้นเองมันเหรอครับ
เอาอะไรใส่
ทง
เอาอะไรใส่
เอาอยู่ทงบอกหรือเอาอยู่เก้งนี่แหละผม
เอาไปไว้ในเก๊มันอยู่ในเก๊
เอาอยู่โฮ
ตรงเลยใส่
เอา
เอาไปเชื่อมาเด้อทงเอาเด้ออย่ามันเห็นได้บ่
พวกแรกๆเราต้องให้มันเหลวมันทางแกงโซฟา ทำไมเปิดตูดนะมะ
ไม่ว่าอยู่ล้างตู้ผม
ทำไมไม่เปิดประตูนะมะ
อืมเป็นอะไรใจเลย อืม
มาเบิ่งไปเปิดการ์ตูนมาลูกมา อืมเอาไปไปมากินข้าวกับแม่นี่นี่นี่ป้าผักลายอันนี้นี่ ป้าผักยังอยู่นี่นี่หมากยังอันนี้นี่หมากยัง เฮ้ย นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง เออหมากยังวะอันนี้ ป้าบักคำลูกยังไม่เคยเห็นหมากยังวะ
มันเป็นกับปุ่นได้มันกิน
บ่มันคาคอ เบ็ดหาขัน เอาอยู่ผักนี่ ลูกสาวบอกกินผัก แต่ผักขึ้นมาแต่ว่าแตกต่างกัน เนาะ ตาย คือว่าไผก็มักกินผักทุกคน เนาะทำลูก
หมอนี่กินยังครับ
ไป
บักลูก
ไก่เหรอ เอาบ่เลือดนี่แล้ววะ
บ่
อ้าวคือบ่มากินปะ
บักงามลูกกินยังครับ อ้ำ อ้ำ
นี่น่าเลือดไก่ เทบนรถผักนี่เลย มันไม่ ปีปียังไงวะ บ่ อืม อืม
รู้สึกว่ากินลงไปแล้ว
เป็นอะไร พยาธิ
เพราะมันตีกันจุกจิกจุกเจี๊ยก
อืม มันบ่ได้พอจะเหิงเลย
หมดได้พอหลายปีแล้วเด้อ
เราได้กินอาหารดี
อืม
เอาหนึ่งใส่ลงเลย
ลองชิม
อืม อ๋อ กินมาลง ไม่เคยกิน
หรือบอลงยันหักแตกบอก
อ่ะกันนี่แหละ คนบ่เคยกินแบบเฮา กินเข้าไปกับมันแข็งคอมันเป็นอะไร แบบมันอยากฮะ ขุดท้อง
นี่หวานลงรวยๆพี่น้องเอ้ย
อะไรมันแตกต่างกัน ไม่นะมันน้ำมันเลยอืม
กินได้ไหม แอม
น่ากินแต่ไม่กิน
มาใส่ปากเองเด้อนี่เด้อ นี่จับใส่ปากเอง มือก็มีแล้วจับใส่ปากเองก่อนเนี่ย เห็นป่ะ อืม พอใส่ไก่ไว้ให้
มันก็เขียนมันเป็น
เข้าใจบอกภาษานะ เอาใส่ปากเองอ้ำอ้ำเองหมด น้อง
เนาะ
ขนมมันบริษัทตู้อะ
เอาก็ซื้อมาเนี่ย อายุนั่งกับปุ่น อืมมันน่าใจค่ะที่หล่น แต่มันเบิดหล่น
อ้ำ อ้ำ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 
ยามันหากับกินเขาอยู่มา
อืม
แล้วเขามา
เฮ็ดดีป่ะ
ถูกเขาแซม เขาเปียก ไปในตลาดจากมันเบาเพียงกับวันนี้
ไป
เสียงโรงงานบึมบึมไปแบบมันสิระเบิดไปหัว
ลองเครื่องบ่
มันเปิดหีบมันเด้
เปิดเลยสมอง
อืม เสียงดังอยู่บนมือ
เปิดไว้อะ
ไว้อย่างเดียว
มีรถน้อยกับไปบ่
นั่น อาจารย์พักเราลองเครื่องเปิดเครื่อง
อืม
นอนอยู่เฮือนก็ว่าแต่เสียงเครื่องบิน ฟังไปฟังมาโอ้ยเสียงโรงงานน้ำตาล ไปหรอกแถวตลาดบ่ได้บอกมันบ่ได้ยินดอก พวกอยู่ในหันน่ะ เวลามันเปิดมันคือสินอนบ่ได้เนาะ เสียงมันดัง
อืม แล้วมันดังส่งมาจาก
เสียงเสียงเสียงอยู่ในหนาโรงงานระวังมันดัง บ้านนี้มิก มิกพวกแหลมๆพวกมิกพวกหยังก็บ่ให้มันอย่าให้มันเหลน เห็นบอกไปทางก็เป็นห้อยเป็นห้อยเขา
มาจิ้มมาตักนะ อ้ำ อืมเอาบาทเนี่ย เกือบเบิด โอ้กินบ่เบิดได้พี่น้องเลย
อืม
กุ้งซื้อสามพัน
ยาวอะไรคลิป กินผู้เดียวเฮ้ย
อิ่มเลย
อำลาพระจากพี่น้องเอ้ยเงือดยาวแล้ว ขอบบุญขอบคุณมาเบิ่งมาชมเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเฮากินข้าวปุ้นกับลูกสาวไปแล้วสบายดี
สบายดีสบายดี